สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้อยากจะมาคุยเรื่องของการรู้สึกตัว การรู้สึกตัวเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะ สำคัญอย่างไร สำคัญในการใช้ชีวิตประจำวัน ในขณะที่เราฝึกดูลมหายใจหรือการที่เรากำลังทรงฌานอยู่เนี่ยนะ มันก็เป็นการฝึกให้เรามีสติระลึกรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันนะ เมื่อเราทรงฌานอยู่เรื่อยๆในแต่ละวันนะคะ ก็เหมือนกับการที่เราฝึกความระลึกรู้ตัวในปัจจุบันอยู่เรื่อยๆเนี่ย เมื่อเราฝึกไป นานๆจนมากจนคุ้นชินให้มากพอนะในแต่ละวันเนี่ยนะคะ มันจะทำให้กำลังสติของเราเนี่ยเข้มแข็งนะ เมื่อกำลังสติเข้มแข็งนะ เวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย สติ จะมาเร็วนะ สติมาปัญญาเกิด สติจะมาเร็วแล้วเราสามารถที่จะรู้ว่าเราควรจะทำอะไรหรือเราไม่ควรจะทำอะไรนะ ยกตัวอย่างเช่นเราวิธีการที่เรานำเอา ความระลึกรู้ตัวมาใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราไปซื้อของนะ เรา เราจะไปซื้อ สมมุติว่าเราจะไปซื้ออาหารนะคะ ถ้าเป็น อาหารเป็นกับข้าวเนี่ย เราจะรู้เลยว่า เราควรจะกินแค่ไหน แล้วเราก็อิ่ม นะ เราจะไม่ซื้อเกินนะ เพราะบางคนเคยใช่ไหมคะ ซื้อของมาเกิน พอถึงเวลากินก็กินไม่หมด ก็ได้ทิ้งได้ขว้างอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นก็คือซื้อด้วยความอยาก ซื้อด้วยความที่ซื้อเกินความจำเป็นนะ ซื้อตามความต้องการ แต่เกินความจำเป็นนะคะ อันนั้นก็คือการใช้จ่ายโดยที่เป็นส่วนเกิน ไม่ได้อยู่ในความจำเป็นที่พอเพียงนะคะ หรือว่าการ ไปห้างสรรพสินค้าไปซื้อกระเป๋าอย่างเงี้ย ทั้งทั้งที่กระเป๋าอยู่ที่บ้านก็มีนะคะ เราก็ไปซื้อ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 มา มันก็เกินความจำเป็นนะ อันนี้ก็คือการ หลงไหลไปตามกิเลสโดยขาดสตินะ ไม่มีสติในการพิจารณาในการใช้ชีวิตนะ ก็ใช้ชีวิตอย่าง สุรุ่ยสุร่ายนะ แล้วสุดท้ายก็ใช้เงินเกินตัวนะคะ ก็เป็นหนี้เป็นสินไป หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราคุยคุยกัน อาจจะคุยกับแฟน คุยกับลูก หรือคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดความที่มีการแสดงความคิดเห็นขัดแย้งกันเนี่ยนะคะ ถ้าเราฝึกสตินะคะ ถ้าเรามีกำลังสติมากพอเนี่ย สติกำลังสติเข้มแข็งเนี่ย ปัญญามันจะบอกเลยนะคะว่าแล้วเราจะต้องไปเถียงกันทำไมนะเถียงกันก็ไร้สาระเถียงกันก็เกิดความรู้สึกขุ่นมัวขึ้นในใจเมื่อความรู้สึกขุ่นมัวขึ้นในใจมันก็คือคือนรกบนดินมันก็คือมันก็คือเกิดอารมณ์เกิดขึ้นนะพอเกิดอารมณ์เกิดขึ้นมันก็ยึดมั่นถือมั่นแล้วนำก็นำไปคิดอีกนะคะตรงจุดนั้น ถ้าหากว่าเรามีกำลังสติเข้มแข็งนะเราจะ คิดได้เลยมามันจะมีสติมันจะระลึกรู้ตัวได้เลยว่าเราจะต้องเถียงกันทำไม เราก็จะเงียบ นะแล้วเราก็จะเลี่ยงการขัดแย้ง เราเราเลี่ยงหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งนะหรือว่าความความคิดเห็นไม่ตรงกันไม่ต้องไปเถียงเพื่อเอาชนะอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือคือการใช้สติ ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะสสติกำลังสติกำลังปัญญาที่เราได้นี้ก็เกิดจากการที่เราฝึกดูลมหายใจหรือเขาเรียกว่าทรงฌาน ในทุกๆวันนะคะ อย่างเวลาที่น้อยออกกำลังกายตอนเช้านะคะน้อยก็จะวิ่งทุกเช้าวิ่งรอบหมู่บ้านเนี่ยนะคะ ห้ารอบก็เป็นระยะสองกิโลประมาณสองกิโลครึ่งนะคะ ในขณะที่น้อยวิ่งเนี่ยน้อยก็จะลมหายใจเข้าก็พุทโธพุทโธแต่ในใจนะคะพยายามอยู่ในพุทโธพุทโธถามว่ามันมีความคิดเกิดขึ้นในระหว่างนั้นไหมมีนะคะ เราเผลอไหมเผลอก็มีนะคะมันเผลอทุกคนนะคะแต่เราก็รู้ตัวเร็วเราระลึกรู้ตัวเร็วแล้วเราก็กลับมาอยู่ที่พุทโธในขณะที่น้อยวิ่งมันดูลมหายใจไม่ได้นะคะมันต้องบริกรรมอย่างเดียวก็คือพุทโธพุทโธ น้อยก็จะสังเกตตัวเองว่าเวลาที่น้อยวิ่งเนี่ยนะคะ น้อยหายใจเข้าพุทเอ่อน้อยน้อยพุทโธไปตาม ตาม จังหวะการวิ่งนะพุทโธพุทโธไปจำตามจังหวะการวิ่งเนี่ยเราวิ่งมันก็ไม่เหนื่อยมันก็มีจังหวะมันก็แปลกทำไมทำไมเราไม่รู้สึกเหนื่อยนะคะเราก็วิ่งแต่เราก็เอาวิ่งพอที่กะกะที่พอดีนะก็กะประมาณห้ารอบให้มันให้มันพอดีกับสภาพร่างกายนะคือเกิดว่า วิ่งระยะทางมากกว่านั้นเนี่ยเราจะจะรู้สึกเพลียนะเราวิ่งเพื่อให้ ร่างกายได้ได้ได้เคลื่อนไหวแล้วก็หัวใจได้ได้ออกกำลังนะคะแล้วก็ปอดได้ขยายเอาก็เอาแค่ห้ารอบพอสองกิโลพอแล้วในขณะเดียวกันน่ะน้อยก็ใช้โอกาสตรงนี้เลยในในการวิ่งเนี่ยเป็นการฝึกนะฝึกการ บริกรรมพุทโธฝึกการอยู่ในกายนะฝึกการระลึกรู้ตัวในปัจจุบันก็คือวิ่งไปก็พุทโธไปนะวิ่งไปก็พุทโธไปแต่พุทโธในใจนะคะแล้วทีนี้ ตรงจุดนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีกำลังสติที่ที่เข้มแข็ง สติเราจะเข้มแข็ง สติจะมาเร็วเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยเราจะรู้สึกตัวได้เร็ว แล้ว เราจะสามารถ ตัดสินใจได้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะคะ เพราะฉะนั้น ความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะ เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทุกคน บางคนไม่รู้สึกตัวนะ ซื้อของซื้อของกินเนี่ยนะคะ เห็นเห็นมันน่ากินไปหมดเลย เห็นอะไรก็น่ากินไปหมดก็ซื้อแบบซื้อดะเลย เอากลับมานะคะ กินไม่หมด นะ กินไม่หมดก็เสียเงินเปล่านะ แล้วก็ของก็ต้องทิ้งนะคะ อันนี้คือ พูดถึงเรื่องอาหารการกินนะคะ ซื้อมาเกินความจำเป็น อย่างเอาเข้าตู้เย็นไว้ บางทีเนี่ยเข้าไว้ข้ามคืนตื่นเช้ามา เห็นอย่างอื่นก็อยากอยากกินอย่างอื่น แล้วอันที่เข้าตู้เย็นก็ทิ้งอย่างเงี้ยนะคะ หรือไปซื้อเครื่องสำอางนะ บางคนก็ไปซื้อเครื่องสำอางนะ เห็นอันนั้นก็สวย อันนี้ก็ลด อันนั้นก็ลดนะ ก็ซื้อไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอายแชโดว์ ลิปสติก มัสคาร่า อะไรต่างๆนะ ซื้อไปก็กองกองกองไป ก็ซื้อเกินความจำเป็นนะคะ นี่เขาเรียกว่าไม่มีสติในการซื้อนะคะ แล้วก็สูญเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์นะ บางทีไม่ได้ใช้เลย บางคนซื้อมาทิ้งไว้เป็นปีก็ไม่ได้ใช้เครื่องสำอาง ก็ต้องทิ้งไปเพราะมันหมดอายุ หรือบางคนไปช้อปปิ้งกระเป๋า ช้อปปิ้งเสื้อผ้าอย่างเงี้ย บางทีเสื้อผ้าเต็มตู้อยู่นะคะ ก็ไปช็อป อย่างเงี้ยนะ เขาเรียกว่า หลงไหลไปตามความอยากขาดสตินะ ช้อปปิ้งไปตามกิเลส ไปตามความอยากความต้องการ แล้วก็เกินความจำเป็น แล้วก็ขาดสตินะคะ ชีวิตก็ต้องหาเงินมาซื้อของเหล่านี้นะคะ อันนี้คือไม่รู้สึกตัวในการใช้ชีวิตนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกความรู้สึกตัวเนี่ยเราจะรู้ทัน หรือไม่งั้นก็ ในส่วนยกตัวอย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างเช่นอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการพูดจากันแล้วมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเรามีสติรู้ทัน เราก็จะไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งนะ เพราะเรารู้โทษของการทะเลาะเบาะแว้ง ถ้าหากเราไปทะเลาะหรือพูดจาขัดแย้งกันอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความขุ่นมัวในใจนะ ความขุ่นมัวในใจเกิดขึ้นมันคืออารมณ์ไม่พอใจเกิดขึ้น เราก็จะยึดตรงนั้นไว้ มันก็จะขุ่นไปตลอดกว่ามันจะหายขุ่นนะ ก็คือมันก็จะต้องมีการเจรจา มีการอะไรต่างๆ ถึงแม้ว่าจะมีการเจรจาเข้าใจกันแล้วเนี่ย บางทีเราเราออกมาจากเหตุการณ์นั้นเราก็ยังเผลอคิด ไปในเหตุการณ์ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นแล้วทำให้เราไม่พอใจแล้วก็ยังต่อเนื่องกันไปอีกนะแทนที่เวลาตรงนั้นเนี่ยเราจะเอากลับมาฝึกรู้ตัวฝึกความระลึกรู้ตัวในปัจจุบัน มันก็จะสูญเสียไปกับการที่คิดแบบเพลินเข้าไปอยู่ในความคิดไปเป็นผู้คิดในสัญญาในเรื่องราวในอดีตที่เพิ่งผ่านมานะเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นในเหตุการณ์นั้นแล้วมันก็สร้างอารมณ์ความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นนะตรงนี้แหละที่ เราจะต้องหันมา กลับมาพิจารณาตัวเองว่าเราใช้เวลาให้มันเกิดคุณค่าในตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะคะ การใช้เวลาให้เกิดคุณค่าในตัวเองก็หมายถึงการฝึกตัวเองให้มีความรู้สึกตัว ทั่วพร้อมให้รู้สึกตัวในปัจจุบันอยู่เสมออยู่ทุกๆวันนะคะเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการต้องสมถะแล้วก็วิปัสสนาเราเอาพื้นฐานให้แน่นก่อนเราเอาเราทำเราทำพื้นฐาน ให้แน่นๆคือการฝึกกำลังสติให้มากพอเมื่อกำลังสติมากพอปัญญามันจะเกิดขึ้นเอง ปัญญามันจะเกิดเองโดยอัตโนมัติมันไม่ได้เกิดจากความคิด นะคะตรงนี้จะหลายคนจะสับสนแต่ว่าจำเป็นต้องสับสนเพราะเพราะเรายังไม่เคยฝึกนะเรายังไม่เคยฝึกให้เราฝึกก่อนนะให้เราฝึกแค่นี้ฝึกแบบง่ายๆเรียบง่ายฝึกการดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกแค่นี้หรือฝึกบริกรรมพุทโธในใจนะเดินไปไหนมาไหนก็พุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนะคะเราฝึกเพื่อให้สติเรามีกำลังเหมือนกับเราวิ่งเพื่อให้เรามีกล้ามเนื้อแข็งแรงเรามีหัวใจให้แข็งแรงเหมือนกันค่ะอันนี้คือเปรียบเทียบนะถ้าเราฝึก บริกรรมพุทโธ อยู่เรื่อยๆหรือเราฝึก ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกอยู่กับลมหายใจหรือเขาเรียกว่าทรงฌานเมื่อเราอยู่ตรงนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยนะคะกำลังสติเราจะจะจะมากขึ้นเองจะเข้มแข็งเองเมื่อกำลังสติเข้มแข็งปัญญามันจะเกิดขึ้นเองมันจะมันจะสอนจิตเองนะคะ มันไม่ได้เกิดจากเราคิดขึ้นว่าโอ๊ยตอนนี้ฉันมีปัญญาฉันคิดไม่ไม่ไม่นะมันจะต้องเกิดจากสิ่งที่เราปฏิบัติ นะเราจะรู้เองนะเราจะรู้เอง ถ้าไม่ปฏิบัติ มันไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริง <laughs> มันจะเกิดจากความคิดแล้วก็จำมานะมันไม่ได้เกิดจากความจริงที่เราทำที่เราปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็วันนี้ก็อยากจะฝากนะคะให้เรา เราฝึกต่อนะคะฝึกการดูลมหายใจฝึกบริกรรมพุทโธ ถ้าเราเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถเห็นลมหายใจได้เพราะเพราะในการเดินอะไรต่างๆมันต้องมีการหายใจแรงถูกไหมคะเราก็เปลี่ยนมาเป็นการนึกพุทโธในใจการคิดพุทโธในใจนะน้อยก็จะพยายามทำอยู่เสมอนะในในหนึ่งวันเนี่ยมันก็มีหลุดบ้างเผลอบ้างเป็นปกติเป็นปกตินะคะแต่เราก็ต้องกลับมารู้ตัวแล้วก็ยังอยู่ในคำบริกรรมพุทโธแล้วก็ถ้าหากว่าเรานั่งเราก็ยังอยู่ในลมหายใจเราก็ยังทรงฌานเราก็ยังระลึกรู้ตัวในปัจจุบันอยู่เสมอๆเพื่อให้เรามี กล้ามเนื้อของสติอ่าจะพูดว่ายังไงดีให้ให้เห็นภาพกล้ามเนื้อของสติอ่าถ้าเปรียบเทียบนะฮะ คือกำลังสตินี่แหละให้สติเราเข้มแข็งแล้วเราจะสามารถ รู้ทันความอยากรู้ทันกิเลสเอาง่ายๆว่าเราฝึกกำลังสติเนี่ยเพื่อเอาชนะกิเลสในใจเรา ไม่ให้เราแพ้กิเลสถ้าเราแพ้กิเลสเราเสียตังค์ถ้าเราแพ้กิเลสเรามีอารมณ์นะถ้าเราแพ้กิเลสเรามีความขุ่นมัวเรามีความไม่พอใจเรามีความพอใจเกิดขึ้นในใจแต่ถ้าเราเอาชนะกิเลสได้ เราจะอยู่ใน อารมณ์ที่เรียกว่าเป็นอารมณ์อันเป็นอุเบกขานะคะหมายความว่าเราจะไม่มีความพอใจกับไม่มีความไม่พอใจมาอยู่ในความรู้สึกนะมันจะเป็นความรู้สึกกลางๆเขาเรียกที่เดินสายกลางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราฝึกตรงนี้เนี่ยมันจะได้หลายอย่างนะตรงนี้คือพื้นฐานที่ที่จะต้องทำก่อน แล้วสำคัญมากนะคะแล้วใช้เวลา มันไม่มีแค่วันเดียวมันไม่มีแค่เจ็ดวันนะคะมันต้องใช้เวลานะเราจะต้องใช้เวลากับตรงนี้ให้มันมากนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่า ไม่ประมาทแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองถ้าเรามีสติระลึกรู้ตัวได้เร็วเนี่ยเราจะรู้ตัวถ้าเรากำลังจะทำบาปเราจะไม่ทำบาป เราจะไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะคะเราจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะมันจะมีฮิริโอตปะเกิดขึ้นทันทีมันจะ ปัญญามันจะตัด เลยแล้วเราจะไม่ไม่ไปทำบาปกรรมเราจะไม่สร้างกรรมเพิ่มอีกเลยถ้าเรามีความระลึกรู้ตัวที่ดีนะมีสติที่เข้มแข็งมันจะมันจะตัดเลยนะคะแล้วมันจะทำให้เราไม่ประมาทนะคะในชีวิตนะคะแล้วมันก็จะมาอยู่ในร่องในรอยมันก็จะมาอยู่ในช่องทางที่เป็นมรรคนะที่เป็นทางออกทางพ้นทุกข์มันจะค่อยๆมันก็จะค่อยๆปรับปรับปรับแล้วก็มาอยู่ในในช่องทางเองนะคะอันนี้ก็ขอฝากแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะวันนี้มาค่ำหน่อยแดดหมดแล้วนะคะ วันนี้นะคะกรรมดีทั้งหมดนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ